สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆ ชาว Facebook ทั้งหลายนะคะ YouTube พี่จุ๋ม Sopit Todhunter ค่ะ ก็วันนี้ก็จะมาคุยนะคะ จะมาคุยเรื่องการแก้นิสัยเสียๆ <laughs> ไม่ใช่นิสัยของใครเลยค่ะ นิสัยของพี่เอง <laughs> สังเกตตัวเองอะนะคะ ว่าคงไม่ได้แก้นิสัยนี้มา เฉพาะชาตินี้นะ ชาตินี้ไม่มาอยู่กองเสบียงก็เพราะเหตุเนี่ย คงจะติดสุขนะคะ คงจะติดสุข ติดความสะดวกสบาย ซึ่งมองดูแล้วเหมือน เหมือนธรรมดานะ เหมือนหลวมๆ ถูกไหม แต่มันไม่หลวมนะคะ เขาตึงเราอยู่เลย การที่เราจะละความสุขสะดวกสบายเนี่ย มัน มันละยากกว่าความทุกข์นะ <laughs> ไอ้ทุกข์นี่มัน เจ็บป่วยเนี่ย ละไปเลย <laughs> นะคะ เจ็บปวดละไปเลยนะคะ แต่การเสพความสุขเนี่ย มันรู้สึกมัน มัน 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 มันใช้พลังจิตมากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นเรายังไม่ได้เป็น เอ่อ บุคคลซึ่งมีความสามารถมีพลังจิตสูงๆได้เนี่ย ก็เพราะว่าเรายังติดอยู่ค่ะ นี่จะวันนี้จะมาเลือกคุยเรื่องการง่วงเหงาหาวนอนค่ะ เพราะว่า เอ่อ เพิ่งนึกออกว่า ทำไม ทำไมสาเหตุที่เราง่วงนอนเนี่ยนะคะ ทำไมเราถึงง่วงนอนนะคะ ไอ้พลังจิตมันก็อย่างหนึ่งละ แต่มัน มัน มันเป็นเรื่องของนิสัยค่ะ นะคะ นิสัยซึ่งแม้ติดที่นอนอะไรเงี้ย ที่นอนก็พยายามเอาปูให้มันแข็งๆนะนะ ไม่ใช่ว่า ไม่ ไม่ใช่นิ่มนะ เอาที่นอนเอาฟูกออกไปเลยค่ะ แต่ก็ยัง คือปรับตัวแล้วมันก็ยังหลับอะนะ นี่แสดงว่ามันต้องมีสาเหตุนะคะ สาเหตุใหญ่ๆที่ดิฉันเห็นเนี่ยก็คือการกินมากเกินไป สวาปามก็เรียกสวาปามนะคะ การกินมากเกินไปนะคะ ก็เพราะฉะนั้นก็ต้องกินให้น้อยลง ไม่ใช่รู้หมดอดไม่ได้นะคะ นะคะ ความอยากเนี่ยก็ตัว ตัวกิเลสอย่าง อย่างแรงนะคะ ไอ้ตัวกินเนี่ย ไอ้ตัวกินเนี่ยสำคัญมันทำให้เราจะตายเร็วนะ ก็หนึ่งละ เราจะตายเร็วนะคะ ร่างกายโทรมไว กินมาก เป็นโรคเป็นภัยนะคะ เนี่ย การ การกินเนี่ย การง่วงเนี่ยมันมาก น่า น่าจะกินมากเกินไปนะคะ แล้วอ้วน ทำให้อ้วนนะนะ แล้วก็ทำให้เป็นโรคภัย เป็นโรคเบาหวานนะ ตายเร็ว พ่ายแพ้ต่อปากของตัวเองความอยากอาหารเนี่ย เนี่ย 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 พ่ายแพ้ต่อ นี่ถ้าพูดถึงเอาผงชูรสทิ้งไปเนี่ย คงกินไม่ลงอะนะ คืออาหารมันก็ มันก็ลด มันไม่ได้เรียก เขาเรียกอะไร ไม่ได้เรียก เอ่อ เรียกความ เรียกความอยากอะนะคะ ไอ้ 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 ไอ้ตัวผงชูรส เอ็ม เอส จี เนี่ย ถ้าเอาทิ้งไปเนี่ย มันคงจะกินน้อยลงจริงๆอะ สงสัยอะนะคะ แม้ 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 ไอ้ ไอ้ความอยากมันก็บอกว่า อุ้ย อย่าเอาไปทิ้งเลย ใส่มาเหอะ ให้มันมีความสุขหน่อย <laughs> อยู่แล้ว อยู่แล้วไม่มีความสุขเลย อยู่ไปทำไม <laughs> ชีวิตนี้ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ฟังดูนะ มันดูแล้วเหมือนหลวมๆนะ แต่มัน มัน มันเกาะแน่นเลยนะ เกาะแน่น เอ่อ เพราะฉะนั้นถ้าเรากินเพื่ออยู่เนี่ยนะคะ กินน้อยหน่อย เรียกว่ากินน้อยหน่อยแล้วก็ไปต่อ คือกินพอ พอรู้สึกไม่ให้หายหิวนิดก็ไปต่อนะคะ แล้วถ้าหิวเราค่อยกลับมากินอีกนิดนึงนะคะ เอาอย่างนี้ดีกว่านะคะ การแก้นิสัยเนี่ย ถ้าเราเกิดมาแล้วเราแก้นิสัยของเราได้หนึ่งอย่างเนี่ย แสดงว่าเราใช้ได้ละนะคะ มีคนเตือน มีคนบอก มีเพื่อนกัลยาณมิตรคอยบอกเนี่ยนะคะ ก็สาเหตุที่ง่วงนอนเนี่ย เราต้องมาดูให้ละเอียดเลยนะ สำหรับพี่จุ๋มนะ คนอื่นพี่ พี่จุ๋มไม่รู้นะ พี่จุ๋มเนี่ยเป็นคนชอบกินนะ เพราะฉะนั้นก็กินให้น้อยลงนะคะ เมื่อคืนนี้มันนอนไม่หลับอะ ตอนจนตีสองตีสามก็ยังไม่นอน ตั้งนาฬิกาไว้ตีสอง ตีห้ายี่สิบ เนี่ยนะคะ นอนไม่หลับเนี่ย เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะไฟตรงเนี้ย ไอ้ตรงปลั๊กตรงเนี้ย มัน มันติดอยู่กับที่นอนเนี่ยนะคะ จะต้องเปลี่ยนปลั๊กใหม่ เพราะไฟสีฟ้าเนี่ย มันกับไอ้เครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ย มัน มันสว่างอยู่ทั้งคืนเลย แล้วก็นอน แล้วก็พลิกไปพลิกมา ทำไมไม่หลับ คือมันต้องมืดนะคะ แสงสีฟ้าเนี่ยมันเป็นแสงกระตุ้น ไอ้สมมุติเราเล่น mobile phone ก่อนเรานอนเนี่ย เราก็จะหลับไม่ได้นะ หลับไม่ลง มัน มันคือแสงนะ มันไปกระตุ้นให้ร่างกายไม่นอนอ่ะ เพราะฉะนั้นต้องเอาแสงนี้ไปไว้ที่อื่นนะคะ ต้องเอาลอง ลอง ลองเปลี่ยนปลั๊กนะคะ ลองเปลี่ยนปลั๊ก ผ้าคลุมอะไรเงี้ยนะคะ แล้วเราก็ต้อง เอ่อ เข้านอนอยู่หัวค่ำ เมื่อคืนนี้ดูหนังนักสืบ อะไรอะ Silent Witness เป็น เป็นการสืบสวนสอบสวนใครฆาตกรรมใครอะไรน่ะนะ ก็ดูหนังก็จิตมันก็ไหลไปนะ enjoy หนัง ก็มีความ ก็ดูหนังไปอะนะ มันเหมือนกับเปิดหนังสืออะ อุ๊ยอยากรู้อะไรเงี้ย อยากอีกแล้วเนี่ย อยาก ความอยากนี่อยู่ทุกทุกขณะจิต นะ แต่ตอนนี้รู้แล้วว่าอยาก โอเคไหมรู้แล้ว รู้แล้ว ปล่อยไป รู้แล้วฮะนะ รู้แล้วว่าเราจิตไหล นะฮะ ก็ไอความง่วงนอนนะมันเป็นวงเวียนนะฮะ เราจะนะเราจะชนะกิเลสหรือกิเลสจะชนะเรานะฮะ ก็ลองดูลองมาเปลี่ยน ลองมาเปลี่ยนการกินกินสักถ้วยหนึ่งแล้วก็หยุด นะฮะกินข้าวกินอะไรเงี้ยสักถ้วยอย่าถ้วยอย่างเงี้ย <laughs> อย่า อย่าอย่าอย่าสูงขนาดนี้เอาสักถ้วยหนึ่งเงี้ยกินให้หายให้หายอยาก นะคะ ก็นั่งนึกอยู่นะพี่จุ๋มเนี่ยไม่ยอมผอมมากๆเนี่ยก็เพราะว่า ไม่ได้อยากไม่ได้อยากผอมทีนี้ลองถามตัวเองว่าอยากผอมมากๆไหม อ่ะอยากผอมนะอันนี้เอาแล้วนะเอาแค่ถ้วยเดียวนะกินแค่ถ้วยเดียว กินแล้วหายอยากแล้วก็หยุดแล้วก็แค่กินแค่อยู่ในช่วงแปดชั่วโมงนี้นะ หลังจากแปดชั่วโมงก็หยุดไม่กินนะคะถ้าจะกินได้ก็กินแค่นี้แต่กินถ้วยน้อยๆ กินถ้วยน้อยๆเนี่ยมันจะบอกร่างกายว่าเออเนี่ยนะกินไปแล้วนะหมดไปหนึ่งถ้วยแล้วนะ พอจะเดินไปจะไปเอาใหม่มันก็ต้องใช้พลังงานในการเดินไปเอาใหม่ถูกไหมเออนะ ทีนี้ถ้าเรากินน้อยลงเราก็ไม่อ้วนนะคะ เราก็ไม่เป็นโรคเบาหวานโรคเบาหวานก็จะหายสนิทหายไปเลย อยากหายไหมเบาหวานจุ๋มอยากหายไหม อยากหายอยากหายเพราะฉะนั้นกินแค่ถ้วยเดียวนะแต่ละครั้ง จะได้ไม่ตายเร็วนะคะเราเราเราชนะด้วยชนะตัวเราเองชนะความอยากของตัวเราเองนะคะ ไอ้ไอ้ไอ้ขณะที่เรากินไปถ้วยนึงเนี่ยลองมันลองมาลองมาพิจารณาดูนะว่าจิตเราคิดยังไงกินไปถ้วยนึงเนี่ยหืม น้องสาวบอกให้กินช้าๆพี่จุ๋มให้กินช้าๆนะ น้องสาวบอกว่าบอกบอกนานแล้วสามีก็บอกนานแล้ว <laughs> อยู่ที่พี่จะทำหรือไม่ทำอ่ะรู้หมดอดไม่ได้เคยได้ยินไหมคะรู้หมดอดไม่ได้นี่นี่ตัวแสบ ตัวแสบมันอยู่ในนี้นี่นะ เพราะฉะนั้นถ้าเรากินน้อยลงเนี่ยมันจะลดปัญหา กับความอ้วนโรคโรคภัยต่างๆการง่วงเหงาหานอนก็จะน้อยลงไป นะคะแล้วเราคอยคอยเฝ้าดูจิตเราไหลนะ เราเอาหมดไปหนึ่งถ้วยแล้วดูซิเราจะไปเอามาอีกถ้วยไหมเราก็ค่อยๆบอกตัวเอง พอแล้ว หายหิวแล้ว กินช้าๆดื่มน้ำเข้าไปก่อนสองแก้วก่อนทานอาหารโอเคนะคะ วิธีการแค่แก้นะคะแก้การง่วงเหงาหานอนเนี่ยมีมี ผู้รู้ท่านสอนเอาไว้นะคะว่า พอตื่นขึ้นปุ๊บเดินไปแปรงฟันเลย อย่าอ้อยอิง <laughs> อย่าอย่าเลื้อยลงไปบนที่นอนอีกนะคะ นี่ขนาดที่นอนนี่แข็งแล้วนะที่นอนเนี่ยแข็งนะ เอาฟูกออกแล้วยังแข็งนอนแล้วก็แข็งแต่ก็ยังหลับ นะคะไปแปรงฟันทันทีเลยไปล้างหน้าด้วยน้ำเย็นนี่เอาน้ำเย็นโปะลงไปเลยนะมันจะได้ <gasps> นะ หรือไม่งั้นก็ พอล้างหน้าเสร็จแล้วยังง่วงอีก ก็ลองไปเดินจงกรมสัมมาระหังเอานะ นะคะ ให้หายง่วง ยังไม่หายง่วงอีก ก็ไปลูบนิ้วลูบตัวด้วยน้ำเย็น ลูบลูบแขนลูบขาดูสิ จะตื่นไหม ไม่งั้นอีก ก็ลองไปดื่มชากาแฟสักแก้วหนึ่ง เชื่อได้ว่า ห้าขั้นตอนเนี่ยจะทำให้คุณหายง่วงนะคะ คนไหนที่มีกำลังใจสูงสูงนะคะ ทนขยันออกไปทำมาหากินทำงาน ก็พี่จุ๋มปกติอะนะ ตั้งแต่เกษียณเนี่ยก็ ก็ ก็ ก็อยากจะพักบ้างอะนะ เพราะว่าจำจำความได้ในตื่นตีห้า นอนเที่ยงคืนตื่นตีห้าตลอดนะคะ นอนเที่ยงคืนตื่นตีห้าตลอด เพราะฉะนั้นก็ถ้าเราหลวมตัวนะ ก็เราก็รู้ว่าเราหลวมตัวนะคะ แล้วก็แล้วไปนะคะ แล้วก็เราก็ตั้งจิตตั้งใจทำใหม่นะ ตั้งจิตตั้งใจทำใหม่ โอเคค่ะ น้องๆที่กลับมาเห็นคลิปนี้นะคะ เรื่องการกินการอยู่ในร่างการบริหารขันธ์เนี่ยสำคัญมากนะคะ ปากเนี่ยมันเป็นทางแห่งความตายนะคะ ไปกินผิดกินไม่ถูก กินมากเกินไปก็จะตายเร็ว โอเคค่ะ ขอให้ทุกท่านที่มาเห็นคลิปนี้จงสามารถเอาความรู้นี้ไปปรับใช้นะคะ ปรับให้ร่างกายมีความสุขสบายนะคะ พอดีพอดีทางสายกลางค่ะ เดิน เดินทางสายกลาง ยังเป็น เอ่อ กองเสบียงอยู่ ยังเข้าเป็นวงในไม่ได้ <laughs> เพราะเหตุนี้ เพราะฉะนั้นชาตินี้ถ้า ถ้าเปลี่ยนนิสัยตอน ตอนเกษียณได้เนี่ยคงจะดีนะคะ จง คงจะ คงจะไปได้ไกลกว่านี้ โอเคค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข ร่างกายแข็งแรงนะคะ หล่อสวยรวยตลอดค่ะ สาธุค่ะ พี่จุ๋ม Sopit Todhunter ค่ะ ถ้ายังไงถ้าอยากจะสนับสนุนคลิกไลค์คลิกแชร์นะคะ คลิกคอมเมนต์ แล้วก็ไปแวะไปเยี่ยมที่ find lovely gift dot uk ค่ะ มีภาพวาด มีทั้งภาพพริ้นต์นะคะ พริ้นต์ถูกหน่อย ยี่สิบห้าปอนด์ ภาพ original ก็แพงหน่อยนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ พี่จุ๋ม Sopit Todhunter ค่ะ